สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Personate ใน Black Desert Online นะครับหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานาน <laughs> ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยนะครับ เพราะว่ายุ่งๆกับโปรเจกต์ final นะครับ ตอนนี้เสร็จไป 2 วิชาแล้วเหลืออีก 1 วิชานะ โอเค เรามาพูดถึงการอัปเดต patch ในวันนี้กันดีกว่าครับ 28 เมษายนกันแล้วเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะพฤษภาแล้วนะเนี่ย 3 วันเองนะครับ มีอยู่ 2 กิจกรรมใหญ่ๆนะ เดี๋ยวเราค่อยมาอ่านกันเรามาที่เนื้อหาเพิ่มเติมปรับปรุงกันก่อนนะครับในส่วนของเนื้อหาเนี่ยมีการเพิ่ม quest แปรธาตุนะกระทันหันบททดสอบง่ายของอารุสติน 1 ขึ้นมานะฮะอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะได้รับ 1 ใน 3 quest โดยการสุ่มนะครับแล้วก็เราสามารถไปรับรางวัลจาก NPC อารุสตินได้ที่เวเรียเนาะถ้าเราทำตามเงื่อนไข quest สำเร็จนะครับแล้วถามว่า 3 อย่างมีอะไรบ้างก็ตามนี้เลยฮะชื่อ quest เนี่ยมันจะเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเงื่อนไขสำเร็จมันจะไม่เหมือนกันฮะมีการผลิตเลือดอสูรในตำนานนะครับ40 อัน มีผลิตเลือดคนบาป 40 อัน แล้วก็มีผลิตเลือดตัวตลก 40 อัน ซึ่งรางวัลเนี่ยก็จะเป็นตามนี้ลองไปดูกันเพิ่มเติมละเอียดละเอียดได้เนาะร่องรอยต่างๆนะครับก็จะไม่เหมือนกันขนาดนั้น แต่ที่สำคัญคือสังเกตว่าจะได้ค่าประสบการณ์แปรธาตุ 80,000 หน่วย 3 อันได้เหมือนกันหมดนะอันนี้ค่าประสบการณ์แปรธาตุแล้วถามว่าไอ้ค่าประสบการณ์แปรธาตุ 80,000 หน่วยมันเยอะแค่ไหนหรอเขาเปรียบเทียบมาให้ดูนะครับถ้าสมมุติว่า skill แปรธาตุเราอยู่ที่คล่องแคล่ว1เนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาเป็นคล่องแคล่ว2เลย หรือว่าถ้าอยู่ในเชี่ยวชาญ1ก็จะเพิ่มมาเป็นเชี่ยวชาญ1 70%นั่นเองครับประมาณนี้เนาะ quest กระทันหันเนี่ยจะเกิดขึ้นจากการแปรธาตุ item ประเภทเลือดน้ำมัน น้ำหอม น้ำยา elixir แล้วก็น้ำกรองนะครับยกเว้นอย่างหนึ่งคือน้ำบริสุทธิ์ของทุนทาอันนี้ไม่นับเนาะสำหรับรายละเอียดนะครับว่าเลือดน้ำมันน้ำหอมน้ำยา elixir แล้วก็น้ำกรองอันไหนบ้างแล้วต้องเลเวลแปรธาตุเท่าไหร่บ้าง กดเปิดตรงนี้นะครับมันก็จะมีตารางบอกมาเลยนะว่ามีอะไรบ้างนะครับที่จะเด้ง quest กระทันหันขึ้นมาบ้าง แล้วก็ต้องเลเวลการแปรธาตุเท่าไหร่ขึ้นไปนี่นะน้ำยา elixir นะครับตามนี้เลยขอข้ามไปแบบเร็วๆนะอันนี้เป็นน้ำมันนะครับแล้วก็มีน้ำกรอง มีเลือดตามนี้เลยนะครับ แล้วก็มีน้ำหอมน้ำยาฟื้นฟูด้วยตามนี้นะ โอเค นอกจากนั้นแล้วสำหรับใครที่ชอบ war นะครับ หรือว่าชอบเอาปืนใหญ่ไปทำอะไรแผลงๆเนี่ยนะฮะเขาบอกว่ามีการปรับเปลี่ยนให้แสดงจุดที่ลูกปืนกระทบบนแผนที่โลกแล้วนะครับ คือกด M ขึ้นมาดูได้ว่าลูกปืนเรายิงไปตกตรงไหน คือดูด้วยตัวเองได้เลยนะครับ แต่ว่ามันจะปรากฏก็ต่อเมื่อใช้ปืนใหญ่ลินช์ฝึกหัดเนี่ยนะครับ ซื้อได้จากร้านค้ากิลมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ยังไงก็ลองไปเล่นกันได้นะ อยู่ประมาณ 20 วินาทีนะครับ แล้วก็จะหายไป โอเค ทีนี้ต่อมาเรื่องของอาชีพมีการแก้ปัญหาเรื่องเร่งทักษะนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเหมือนจะมี bug เกิดขึ้นเล็กน้อย คืออย่างการเร่งทักษะที่บอกว่าฟื้นฟู HP ทุกครั้งที่โจมตี หรือว่าฟื้นฟูพวก MP FP BP ทุกครั้งที่โจมตีเนี่ย บางทีถ้าตีไปแล้วมันศัตรูป้องกันมันจะไม่เพิ่มให้นะครับ ตรงนี้เขาก็ปรับเป็นว่าแม้ว่าศัตรูป้องกันเนี่ยแต่เราโจมตีไปแล้วมันก็จะได้ HP หรือว่า MP FP BP ขึ้นอยู่ดีนะครับ ประมาณนี้เนาะตรงนี้ผมขอข้ามต่อไปเลยนะครับ เรื่องของอาชีพปรับเล็กๆน้อยๆที่เห็นนะ ส่วนใหญ่ก็มีปรับ skill เบนบ้างเล็กน้อยนะครับ หลายอาชีพเหมือนกัน แล้วก็มี Sage อันนี้จะค่อนข้างเยอะนิดหนึ่ง สืบทอดเนี่ยมันค่อนข้างนิ่งและไม่ค่อยมีอะไรมาก แต่ว่าปลุกพลังเนี่ยจะมีปรับเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ที่ดูน่าสนใจหน่อยก็จะมีไอ้เรื่องของเลเวลที่สามารถเรียนรู้ skill ดังต่อไปนี้จะเหลือแค่ 56 นะ จากเดิมมันอาจจะ 57 หรือ 58 นะครับ แล้วก็มีเพิ่มขอบเขตการโจมตี มีเพิ่มความเร็วการโจมตีนะครับสำหรับบาง skill วันนี้ลองไปดูละเอียดกันได้เนาะโอเค ผมขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรขนาดนั้น มาส่วนของไอเทม อันนี้ก็อยากบอกเลยว่า <laughs> เพิ่มให้มีการแสดงอัตราเมื่อเปลี่ยนทักษะของพาหนะ โดยการใช้ไอเทมใบเปลี่ยนทักษะพาหนะครับ หลายคนน่าจะอยากได้มานานแล้วแหละ เวลาเปลี่ยน skill ม้านะ จะได้รู้ว่าแต่ละ skill โอกาสออกเท่าไหร่นะครับ นี่ก็มีบอกมาเป็นตัวเลขเลยนะ แต่ต่อให้เลขมันจะเยอะถ้าคุณดวงไม่ดีมันก็ไม่ออกอะนะ เรื่องมันเศร้านะครับแหมโอเค ข้ามไปดีกว่า จนบัดนี้ผมก็ยังไม่มีม้าหัวทองสักตัว <laughs> อะไรมันจะเศร้าขนาดนั้น โอเคครับ ข้ามมาส่วนของ NPC พื้นหลังเสียงประกอบกันเลยฮะ เกาะเรลาโอที่เขาบอกว่ามีการปรับแต่งไป patch ที่แล้วเนี่ย ก็ตอนนี้ปรับเสร็จแล้วนะครับ เป็นเกาะรูปแบบใหม่และเรือน่าจะผ่านได้ง่ายขึ้นไม่น่าจะติดแล้วนะ quest ความรู้ครับ อันนี้ผมเคยบ่นไปแล้วว่าเอกกล่องอาวุธปลุกพลังทูบาร่ามันจะให้มาทำไม <laughs> สุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าเอาออกแล้วนะครับ ตอนนี้เมื่อดำเนิน quest ปลุกพลังเสร็จเนาะเอาออกมาแล้ว แล้วก็มีปรับเปลี่ยนแก้ไขเนื้อหาของ quest ปลุกพลัง Sage นิดหน่อยนะครับ อาจจะมีเรื่องของการแปลผิดแปลพลาดหรือว่าเพิ่มเนื้อหาอะไรไม่รู้เหมือนกันมาส่วนของ UI กันบ้างอันนี้เขาบอกว่าจะมีการจับลำดับชื่อในรายการเซิร์ฟเวอร์เนี่ยจะไม่แยกเซิร์ฟเวอร์เออร์เวียออกจากเซิร์ฟเวอร์อื่นแล้วนะครับ ก็ต้องดูจากสัญลักษณ์เออร์เวียเอาที่มันเป็นวงเขียวๆเหมือนไวรัสนะ แล้วก็มีอันนี้ครับ ซึ่งบอกเลยว่าเจ๋งมากๆ เพิ่มฟังก์ชันคอกม้าใหม่ขึ้นมา คือเราเนี่ยกด M แล้วดูในแผนที่โลกได้เลยนะครับ ที่สำคัญคือมันจะไม่ต้องไปกดทีละเมืองทีละเมืองนึกออกปะถ้าแบบเดิมอ่ะคือเราต้องกดทีละเมืองดูใช่ไหมแล้วมันก็จะดูได้ของเมืองนั้นเมืองเดียว ทีนี้เนี่ยเรากดที่แผนที่โลกปุ๊บกดคอกม้าขึ้นมา มันจะกลายเป็นว่า list เมืองเนี่ยมันจะขึ้นทางซ้ายให้เลยครับ เราก็แค่เลือก list เมืองดูได้เลยแบบนี้เลยฮะง่ายๆอย่างนี้เลยครับ ไปลองมาแล้วบอกเลยว่าสะดวกมากจะได้รู้ว่าม้าเราเก็บไว้ไหนบ้างนะ ไม่ต้องงงอีกต่อไปฮะคร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้ครับลงมาต่อดีกว่า อันนี้มีเรื่องของแก้ไขปัญหาระบบสุ่มจองซื้อนะครับเขาบอกว่ามันมีบั๊กนิดหน่อยที่แบบมันจะไม่ทำการสุ่มจองซื้อ ถ้าเราติดอยู่ในสถานะรอซื้อในราคาที่สูงที่สุดในตลาดนะโอเค นอกนั้นไม่ค่อยมีอะไรมากมายแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปเรื่องของกิจกรรมต่อเลยแล้วกัน ผมขอเริ่มที่กิจกรรมนี้นะครับ รางวัลภารกิจท้าทายตามเวลาเชื่อมต่อเกม ดูชื่อก็รู้อยู่แล้วฮะ 29 เมษายนถึง 12 พฤษภาครับ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเนาะ ถ้าเราเชื่อมต่อเกมภายในระยะเวลากิจกรรมก็จะได้รับไปเลยครับ ของพวกนี้ในตัว Y ครับ 30 นาทีได้ของพวกอเวกมา 60 นาที เสียงคำรามของบาร์ก 90 นาทีหินครอน 10 อันนะครับ แล้วก็ 120 นาทีอันนี้ได้100ไมล์เพิ่มต่อวันเนาะ จบแล้วอันนี้กิจกรรมนี้สั้นๆง่ายๆอย่างนี้เลย กิจกรรมต่อมาครับ ดอกทิวลิปกับ Black Desert ในเดือนพฤษภา อันนี้แหละจะเป็นกิจกรรมใหญ่ที่มีกิจกรรมย่อยอยู่หลายอันเหมือนกันนะ เรามาเริ่มกันที่กิจกรรมย่อยอันแรกนะครับตอบแทนเหล่าวีรบุรุษผู้เป็นกำลังสำคัญใจความสำคัญของกิจกรรมนี้ก็คือมันเป็น quest สุดพิเศษหลาย quest ให้ทำผ่าน NPC ได้หลากหลายตัวเลยครับในระยะเวลากิจกรรมเนาะอยู่ตั้งแต่ 28 เมษายนถึง 11 พฤษภานะครับอันนี้ NPC มาการเร็ตที่กลุ่มอัศวินเดลอันนี้ค่อนข้างไกลเลยผมขี้เกียจไปเลยเนี่ยแต่ดูจากของที่ได้นะครับสเกตความทรงจำ10 อันก็เทียบราคาก็ประมาณ 29M 30M นะบอกเลยว่าคุ้มนะครับถ้าไม่ยากเกินไปเงื่อนไขสำเร็จ quest นะครับแบ่งปันเซตอาหารพิเศษให้แก่ทหารก็เป็นพวกเซตอาหารเซเรนเดียพิเศษ 3 อันคาเปออนพิเศษ 3 อันบาเลนอพิเศษ 3 อันอันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าเขาจะให้เลือก1ในนี้หรือเปล่าหรือว่าต้องเป็นทั้ง3เซตนะครับยังไงก็เอาไปทั้ง3เซตก่อนก็ได้นะครับถ้าไม่อยากวิ่งหลายรอบจะได้วิ่งไปรอบเดียวส่งเลยอาหารพวกนี้ก็ราคาไม่ได้แพงอะไรอยู่แล้วนะครับที่สำคัญคืออันนี้เป็น quest รายสัปดาห์นะครับทำได้ตระกูลละ1ครั้งต่อสัปดาห์เนาะโอเคเราไปต่อกัน quest นี้ไม่ได้เหมือนเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้มันถึง 11 พฤษภาอันนี้ถึง 12 พฤษภาผมก็ไม่เข้าใจมันจะต่างกัน 1 วันเพื่ออะไรอันนี้ไปที่ NPCR นะครับอยู่ที่คาเฟออนลองไป search กันได้ถ้าไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะ quest วีรชนของพวกเราครับอันนี้ทำได้ตระกูลละ1ครั้งเท่านั้นเพราะว่าดูรางวัลสิครับโอ้โหได้ของดีมากนะครับเงื่อนไขสำเร็จ quest ก็คือเราต้องไปสังเกตสถานการณ์ที่ฐานป้องกันโทนะครับแล้วก็สังเกตสถานการณ์ของดานาเลียนเก่าด้วยแล้วก็มีที่ปราสาทกลุ่มอัศวินเดลด้วยแล้วก็เอาเรื่องราวพวกนี้ไปเล่าให้อาฟังนะครับถ้าให้ผมเดาก็คือมันน่าจะให้วิ่งไป3 node แล้วก็กลับมาคุย NPC ตัวนี้เพื่อส่ง quest น่าจะแบบนั้นนะแล้วก็ได้ของรางวัลตามนี้เลยนะครับบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนโอเคมาต่อนะครับส่วนที่2ฮะดอกทิวลิปที่แสนงดงามอันนี้อยู่ถึง 12 พฤษภาคมนะครับอย่างแรกเลยคือเราต้องเข้าเกมภายในระยะเวลานะครับแล้วก็ได้ของผ่านตัว Y แจกฟรีเลยนะครับได้ตั้งแต่ 29 เมษายนถึง 12 พฤษภาเนี่ยแค่เชื่อมต่อเกมทุกวันนะครับเราจะได้เมล็ดดอกทิวลิป 1 อันต่อวันเลยนะส่วนที่2นะครับเขาบอกว่าถ้าเราทำการเก็บเกี่ยวหลังปลูกตัวเมล็ดดอกทิวลิปแล้วเนี่ยจะได้รับกิจกรรมดอกทิวลิปมาครับเป็นรางวัลสำเร็จภารกิจท้าทายเนาะถามว่าเมล็ดดอกทิวลิปมันจะปลูกยังไงคนที่ไม่เคยปลูกต้นไม้นะครับอาจจะต้องเรียนรู้เพิ่มนิดนึงเขามีขั้นตอนสอนอยู่นะคร่าวๆนะครับคลิกปุ่มแว่นขยายด้านขวาบนก็คือหา NPC เนาะแล้วก็พิมพ์ว่ารั้วนะครับมันจะมี NPC ที่ให้เช่ารั้วโผล่ขึ้นมาแล้วก็ไปหาสักตัวครับเอาเป็นรั้วแบบไหนก็ได้ขนาดเท่าไหร่ก็ได้มาสักตัวเหอะที่สำคัญคือเราต้องมีค่าคอนเหลือด้วยนะครับเอาไปเช่ารั้วเนาะทีนี้เนี่ยรั้วมันจะไม่สามารถวางใน safe zone ได้หรือวางในเขตเมืองนะครับคือมันต้องเป็นเขตต่อสู้เท่านั้นต้องออกจากเมืองไปนิดนึงแล้วก็ถึงจะวางรั้วได้นะครับพอเราติดตั้งรั้วเสร็จแล้วเราก็เอาเมล็ดดอกทิวลิปวางได้แล้วนะ พอวางไปเสร็จแล้วเนี่ยเราก็แค่รอเวลามันโตนะครับโตเสร็จเราก็เก็บเกี่ยวแค่นั้นเองเก็บเกี่ยวมาปุ๊บได้รับเป็นดอกทิวลิปเลยนี่นะครับตามนี้ดูมีสวนทิวลิปด้วยอันนี้น่าจะเป็นที่คาเฟออนนะ ส่วนที่3นะครับเขาบอกว่ารวบรวมไอตัวดอกทิวลิปที่เราเก็บมาเนี่ยไปที่ฟาร์มข้าวสาลีภาคเหนือนะครับตรงคาเบออนนั่นแหละไปหา NPC โนมอนเลสนะครับเพื่อมอบเป็นของขวัญเนาะใครไม่รู้ว่าเธออยู่ไหนลอง search ดูนะครับอันนี้เนี่ยทำได้ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับเงื่อนไขสำเร็จคือเราต้องให้ดอกทิวลิป3อันเป็นของขวัญเนาะได้รางวัลเป็นทองแท่ง 100G 5 อันก็คือ 50M นะครับแล้วก็หินคาพลา10 อันกล่องชากทูล้ำค่า1อันกล่องช่วยเสริมประสิทธิภาพ2 1อันแล้วก็ค่าคอน150โอเคอันนี้จบไปนะไม่ยากเลยครับปลูกแค่3ครั้ง3วันเองแล้วก็ได้แล้วต่อมาก็คือกำจัดฟิลบอสอย่างต่อเนื่อง <laughs> มาอีกแล้วทำไมช่วงนี้รู้สึกฟิลบอสมาบ่อยจังถึง12พฤษภาคมนะครับหลักๆก็คือฟิลบอสเนี่ยจะปรากฏตัวบริเวณไฮเดลอันนี้คือ fix จุดเกิดมาให้เลยนะครับไม่ต้องไปหาหลายที่แล้วจะเกิดตรงนี้เลยนะครับตรงใกล้ๆกับค่ายทหารรักษาการภาคเหนือเนาะในระยะเวลากิจกรรมเท่านั้นนะเวลาเกิดนะครับมี fix มาให้เหมือนกันจันทร์อังคารพฤหัสศุกร์เกิดเที่ยงคืนพุธเสาร์อาทิตย์เกิดตอนเที่ยงโอเคไหมลำดับของฟิลบอสนะครับปรากฏตัวตามลำดับด้วย1คือเบกจอมพลังนะครับ2แม่ทัพอิมจมูกแดง3ปีศาจโคลนยักษ์แล้วก็4ต้นไม้วิญญาณทึมถามว่าเอ้ยตามลำดับมันคือยังไงวะวันนี้เกิดตัวหนึ่งวันต่อมาเกิดตัวหนึ่งเหรอจะบอกว่าไม่ใช่นะครับนี่ครับเขามีอธิบายอยู่เบกจอมพลังจะปรากฏตัวขึ้นก่อนเป็นลำดับแรกตามด้วยแม่ทัพอิมจมูกแดง1นาทีหลังจากนั้นก็คือ บอสมันจะเกิด stack กันครับผมคือเบคเกิดก่อนพอ1นาทีผ่านไปจมูกแดงเกิดตามพอ2นาทีผ่านไปปีศาจโคลนยักษ์เกิดตามแล้วพอ3นาทีผ่านไปต้นไม้วิญญาณก็จะเกิดตามนะครับ พูดง่ายๆว่าถ้าคุณตีช้าเนี่ยบอสมันจะ spawn กันอยู่ตรงนั้น4ตัวแบบแน่นๆเลยถ้าเราไม่สามารถกำจัดฟิลบอสได้ภายใน30นาทีฟิลบอสก็จะหายตัวไปด้วยนะครับ บอกเลยว่าเด็ดน่าลองเหมือนกันนะแต่ว่าเตรียมยาไปเยอะด้วยนะครับใคร DP ไม่เยอะมากเนี่ยเตรียมยาไปเผื่อกำจัดฟิลบอสสำเร็จก็จะได้ของรางวัลตามนี้เลยที่สำคัญคือฟิลบอสที่ถูกอัญเชิญจากกิจกรรมนี้จะมีอัตราการได้รับอุปกรณ์บอสเพิ่มขึ้น2เท่านะครับแต่อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้เยอะหรอกนะโอเคไหมอยู่ที่ดวงอยู่ดีกับ damage นะครับ ฟิลบอสนี่ตามนี้เลยเบคนะครับ drop ตามนี้ลองไปดูรายละเอียดกันได้นะผมคงไม่อ่านทั้งหมดนะครับแล้วก็มีแม่ทัพอิมจมูกแดงก็ตามนี้ครับ แล้วก็มีปีศาจโคลนยักษ์ตามนี้เลยแล้วก็ต้นไม้วิญญาณทึมตามนี้นะครับจะมีแค่ปีศาจโคลนยักษ์นะครับที่ไม่มีของบอส drop นอกนั้นเนี่ยจะมีของบอสประจำตัวอยู่แล้วเนาะก็ทุกคนคงรู้อยู่แล้วเบคก็เป็นถุงมือเบคนะครับจมูกแดงก็เป็นเกราะแม่ทัพอิมจมูกแดงแล้วก็ต้นไม้เป็นเกราะต้นไม้นั่นเองสำหรับกิจกรรมใน patch วันนี้ก็หมดลงประมาณนี้ครับเนื้อหาจบแล้วช่วงนี้ผมก็จะเริ่มกลับมามีเวลามากขึ้นน่าจะได้ลงคลิปถี่ขึ้นนะครับยังไงเดี๋ยวก็จะคอยอัปเดตใน Community Post ละกันพอดีช่วงที่ผ่านมาไม่ค่อยได้อัปเดตด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกว่ายุ่งนะแล้วก็ช่วงนี้ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับโควิดกำลังระบาดหนักเลยเนาะสุขภาพสำคัญต้องมาก่อนนะใครมีอะไรคอมเมนต์ไว้ได้นะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุก like ทุก share ทุกคอมเมนต์ทุกยอดวิวเลยที่สนับสนุนกันเข้ามานะครับจะพยายามทำไปเรื่อยๆเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับไว้เจอกัน แล้วอย่าลืมติดตามกันนะ